การเทคอนกรีต เมื่อเทเสร็จแล้ว เทคโนโลยี ใหม่ๆที่เราได้นำมาใช้ การบ่มคอนกรีต การบ่มคอนกรีตมีหลายวิธีการ จากอดีตเราอาจจะใช้กระสอบ นำมา ปิดและใช้น้ำฉีดเลี้ยง ไม่ให้ แห้ง เพื่อความมาตรฐาน การบ่มคอนกรีต จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ สภาพ ความมาตรฐาน สแตรง ความแข็งแรง ของคอนกรีตได้มาตรฐาน ในเมื่อ เราเทคอนกรีตใหม่ๆนะครับ สภาพ อย่างที่เห็นนี้ ได้มีการวิวัฒนาการ โดยใช้น้ำยาบ่มคอนกรีตมาฉีดนะครับ หมายความว่า น้ำยาบ่มคอนกรีต และได้ฉีดเพื่อเป็นฟิล์ม ป้องกันไม่ให้ น้ำในเนื้อคอนกรีต ระเหยหายไปนะครับขณะเดียวกันเป็นการประสานความเหนียวแน่นของคอนกรีต เรา ควบคุมการก่อสร้างต่างๆนะครับ ในสิ่งนี้จำเป็นมาก ซึ่งจะต้อง ดูแลอย่างทั่วถึงหมายความว่า หากพลาดพลั้งไป อาจจะทำให้คอนกรีตในส่วนนั้น ตามวันเวลาที่ กำลัง ประสาน เป็นเนื้อเดียวกันอย่างมีความแข็งแรงได้มาตรฐานนะครับ เราจึงจำเป็นต้อง ตรวจสอบ ขึ้นอย่างที่เห็นนี้นะครับต้องมีการขึ้นไปดูว่า ส่วนนี้จะเป็นผนังลิฟต์ ช่องของบ่อลิฟต์ช่องลิฟต์ที่จะใช้เป็น ตัวนำลิฟต์ขึ้นอาคารนะครับเป็นกล่องลิฟต์ ซึ่งการตรวจสอบในส่วนนี้เสี่ยงเหมือนกันครับหลังจากเทคอนกรีตแล้วเพราะว่ายังไม่ได้มีไม้แบบยึด ยังไม่ได้มีอะไรเลย ทำให้ ต้อง ปีนขึ้นไปดูนะครับอาจจะเป็นการยากหน่อยหนึ่ง และก็เสี่ยงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษแต่เพื่อความได้มาตรฐานในการควบคุมงานก่อสร้างครับเราบางครั้งเราก็จำเป็นต้อง ขึ้นไปตรวจสอบอย่างให้ ชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ การบ่มคอนกรีตโดยอาศัย ใช้น้ำยา พ่น เคลือบ และขณะเดียวกันต้องใช้ พลาสติก มาหุ้มไว้ เพื่อเป็นความมาตรฐานนะครับ